โอ้ยกินข้าวเด้อค่ะ เด้อมากินข้าวกับคุณยาย คุณยายตำบักหุ่งอีกแล้วเด้อมื้อนี้ตำบักหุ่งสู่กิน มีหยังยายหมกปลาซิวของหมกอีกแล้ว
กินน้ำมัน
กินข้าวคุณยายเพิ่งมาจากโรงพยาบาล ไปหยังยายโรงพยาบาลนะ
ไปหมอนัด
อ๋อหมอนัดเพิ่นว่าไหนๆไปรอบนี้นะดีขึ้นบ่
ดีมาก
อ๋อ
น้ำตาลดีมากความดันก็ปกติ
ความดัน เออเว้าดังๆได้ยาหยังมาแน่
สามอย่าง
ได้สามอย่างมียาหยังแน่
ความดันไขมันในเลือด
โอ้ยาความดัน
แล้วก็
ไขมัน
ลดเลือดในอัน
ยาหยัง
ความดันลดในเลือดในอันยันลงไต
เพิ่นกัน
เห็นไหม
อุปลาซิว หาเล็กน้อย อย่างอื่นดีเบาหวานหายแล้ว มันเป็นยาก่อนอาหารมื้อหลังอาหาร
หลังอาหารทั้งหมด
อ๋อหลังอาหาร เช้าเที่ยงเย็นบ่
กินแต่ตอนเช้าเลยยา
อ๋อ
ตอนเย็นอีก1 เม็ด
อ๋อ กินเช้ากับเที่ยง
เช้ากับ
แสดงว่าดีขึ้น พัฒนาตัวเอง บ่พิษเบ็ดหลายปานใด ยกคุณยายตำเอง
มีตอนประเดะ
ประเด็กเฮ็ดเองบ่
อืม
ยังกินข้าวของคุณยายคุณยายกินข้าวแล้วคุณยายจะกินยา ผักกระสุนความอ่อน ตำมะฮุ่งกับแจ่วนี่คือสิคู่ค้าเนาะ
เอาอาหารหลัก
คนอีสาน เป็นคือกันอยู่บ่ ถ้าคุณยายกินข้าวกินข้าวแล้วเพิ่งกินยา กินยาหลังอาหารไปหาหมอ หมอนัดตามธรรมดาเนาะ สังขารไว้นี้แล้ว
3 เดือนต่อครั้ง
วันนี้เดือนใดบัดนี้
8 มกรา
โอ้8 มกราโอ้ยังอีกหลาย เดือนนี้เดือนอย่างกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา3-4 เดือน คือห่างแล้วแต่ก่อนนะเดือนเดือนทุกเดือนเนาะ
3 เดือน
แต่ก่อนไหม
แต่ก่อนนะ2 เดือนไปเทื่อนึง
แต่ก่อน2 เดือนเดี๋ยวนี้ห่างแสดงว่าดีขึ้น แต่ก่อนไม่ยาเบาหวานพร้อมเลย คุณยายก็ ระวังเรื่องอาหาร
กินข้าวเหนียวไหมหมอคนถามดูก็กินนั่นแหละครับลูกสาวน่ะ
อืม อืมโอ้หมอถาม กินข้าวเหนียวไหมบอก
อืม
ก็กินแล้วเนาะ
อืมข้าวเจ้าก็เป็นบางโซนนะ
อ่า
กินพวก
ก็บอกหมอเลยแหละว่าส่วนมากก็ยายกินข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเจ้าก็นานๆเฮาลูกอีสานเนาะ
แล้ว
เฮ็ดหน้ากับหน้าข้าวเหนียว
หน้าก็มีแต่หน้าข้าวเหนียว
กินเท่ากับนั้นแล้วหมอเพิ่นว่าไปแบบนี้
มันก็คุมหน่อยนะ
อืม ให้คุมการกินข้าวเหนียว
อืม
ยายไปแหงแซ่บคำบักใหญ่ตุยตุย
อย่ากินเยอะคนก่อนนะ
โอ้ยกินเยอะ
กินอิ่มแล้ว
อืมกินจำอิ่ม อ่ะแค่นี้ก่อนนะคะ